ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft แต่ไม่ใช่ Minecraft ของแท้นะ เราก็จะมาเล่นสวนสนุกสร้างเองนะคะ โอเค Minecraft แบบนี้มันโหลดฟรีนะแบบอืมนะ ก็เออนะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะไปเล่นสวนสนุกสร้างเองแต่สร้างสร้างไม่เสร็จนะ อันนี้คือที่เล่นสกีนะจ๊ะ ว้าว นั่นแหละก็นะ โอเค แล้วก็อันนี้ของรถไฟเด็กเล่นนะคะ เนียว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  เด็กเล่นจริงๆแหละ เออ เอาล่ะ ต่อไปก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถไฟเหาะนะคะ เอาล่ะ ไปกันเถอะ แป๊บหนึ่งนะคะ